กราบสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องฆ่าผมทีหนุ่มคนนี้อยากเป็นเซียนตอนที่ 7 ที่แท้ก็จองหวนใหม่ ผู้ได้ฉายากวีล้ำเลิศ ถ้าเป็นคุณชายใช่อย่างนั้นก็ต้องมีสิทธิ์ออกปากออกเสียง คุณชายจองหวนถึงใจจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาประลองกันเถอะ ขอบคุณที่กรุณา ฮิฮิฮิ เลือกมาประลองกรกับพระเอกทะลุมิติอย่างฉันได้ผิดคนแล้วไอ้น้อง กรอนคุณชายหวังตื้นเขินธรรมดาเกินไปน่าเสียดาย ของคุณชายจางพอใช้ได้แตกต่างทีเดียว กรบทนี้ของคุณชายหวังช่างแปลกใหม่สะอาดสะอ้าน
ฮึ ทำเป็นวางท่าทีไปเถอะ
ไต่เท้าจองหวนจะลงพู่กันแล้ว หุบปาก เสียงเจ้าทำลายสมาธิข้า เขียนได้ดี จิตที่ท่วมท้นออกมานั่นมัน ครึ่งบทก็ตาฟู่แล้ว สมกับเป็นจองหวนเพิ่งเริ่มลงพู่กันไม่นานก็ถึงขั้นตาฟู่ ข้าว่าไม่หยุดแค่นั้นหรอกด้วยความอัจฉริยะของเขาอาจจะไปถึงขั้นหมิงโจวก็ได้ ระดับขั้นกวีนิพนธ์ตาฟู่ หมิงโจว เจิ้นกัว หยัวเทียนเซีย คุณชายใช่ผู้นี้มีพรสวรรค์ล้ำเลิศจริงๆ น่าเสียดาย อีกนิดเดียวเอง ถึงยังไงขั้นหมิงโจวก็หาดูได้ยากอยู่แล้วล่ะ ฮะ จิตอักษรของเรายังไม่เพียงพอจะไปถึงขั้นหมิงโจวสินะ ใต้เท้าเย่เหตุใดถึงไม่ลงพู่กัน หรือว่าจินตนาการแห้งเหี่ยวเขียนไม่ออกเสียแล้วล่ะ ขออภัยที่ให้รอ อาจจะไม่ได้ดีนักนะ
เย่หนิง อย่าทำให้ฝ่าบาทต้องผิดหวังเชียว
สุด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 ยอด นั่นเป็นรูปแบบอักษรใหม่หรือว่าใต้เท้าเย่สร้างสรรค์ขึ้นมาเอง สร้างสรรค์อักษร ได้อายุแค่นี้เขาเป็นลูกศิษย์ปีศาจหรือไง ด้านอักษรข้ายอมรับว่าตัวเองเทียบไม่ติด แต่การประลองครั้งนี้ไม่ได้ประลองอักษรสักหน่อย เท้าคางลมโชยพัดวิววิว ขมวดคิ้วมองเพลงวสันต์ จิตใจแสนอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว บทเดียวถึงตาฟู่ บ้าบ้าบ้าไปแล้ว มิงโจแล้ว มิงโจ ในที่สุดก็เห็นความยิ่งใหญ่ของมิงโจกับตา ให้ข้าตายตอนนี้ก็ตายตาหลับ
ที่แท้ในโลกนี้ก็ยังมีคนเข้าใจความรู้สึกของพวกเรา จะไปถึงเจิ้นกัวได้หรือเปล่าเหลืออีกแค่ประโยคเดียว แล้วก็เป็นประโยคที่สำคัญที่สุด
กะกรสำเร็จถึงเจิ้นกัว แฮ่ๆยืมมาใช้หน่อยนะท่านหลิวหยง หวังว่าคงจะไม่หวงลิขสิทธิ์นะ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงปรบมือโห่ร้อง หรือโลกนี้ก็มีหลิวหยง ว้าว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  ชีพรู้สึกช่วงล่างไม่ปลอดภัย ใต้เท้าเย่เปิดประตู ขาน้อยไม่ขออะไรมากเพียงใต้เท้าเย่ปลายตามองข้าสักครั้ง ใต้เท้าเย่ได้โปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถิด อัจฉริยภาพของใต้เท้าเย่ข้าน้อยขอนับถือ ความห่างชั้นระหว่างเขากับข้าเหมือนหิ่งห้อยกับดวงจันทร์ อักษรของคุณชายใช่ ความจริงข้าก็ชื่นชมมาก ใต้เท้าเย่ถ่อมตัวเช่นนี้ยิ่งทำให้เราละอายในความโอหังเมื่อสักครู่นี้ พี่เย่ข้ามีเรื่องสำคัญจะขอร้อง เชิญกล่าว กลอนบทนั้นมอบให้ข้าได้หรือไม่ เอาไปสิ ไร้ยางอายข้าเองก็อยากได้เหมือนกัน มาแล้ว
ใต้เท้าเย่ คุณหนูของข้าเชิญท่านไปพบเจ้าค่ะ
เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาทำลายล้าง ไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง โอพากย์ไปเรื่อยด้วยนะครับ